วันนี้ก็มาอยู่กับหลวงปู่บุญสมสมาจาโรนะครับ ที่พักสงฆ์ร่มโพธิ์ทองนะครับ พายพี่ปิ่นทองปิ่นแก้วนะครับ วันนี้ก็จะมาถามหลวงปู่นะครับ เกี่ยวกับประวัติหลวงปู่สวงนะครับ ตอนที่ หลวงปู่บุญสมนะครับ ไปเจอกับ หลวงปู่สวงสมัยก่อนนะครับ แบบว่า หลวงปู่สวงพูดภาษาไทยไหม หลวงปู่สวงสวดมนต์ยังไง เดี๋ยว ให้หลวงปู่เป็นคนอธิบายให้ ญาติโยมฟังนะครับกราบนมัสการครับ หลวงปู่ครับ
เจริญพรโยม
ครับ
หลวงปู่สวงอาตมาไปอยู่เจอแกตั้งแต่สมัยอายุสิบหกสิบเจ็ดปี
ครับ
เมื่อตอนในสมัยยังไม่บวช ตั้งแต่หลังบวชเนรน่ะ พอสึกจากเนรไปไปเจอแก ไปเจออยู่ที่ตาพระยาบ้านสลอจกัน
ครับ
นะไปอยู่แกสี่สี่ปีสี่ปีเต็มๆเลย แต่อยู่บ้านก็เรียกสมัยก่อนก็เรียกบ้านโคกเพชร
ครับ
บ้านรัตนะ
จังหวัด
อ่าที่ จังหวัดเป็นบุรีรัมย์น่ะขึ้นตาพระยาน่ะ
ครับ
เป็นขึ้นบุรีรัมย์ตอนนั้นตาพระยาแต่แต่ตอนหลังแกย้ายไปอยู่บ้านสลอจงันติดแดนน่ะแดนไทยไทยกับไทยกับเขมรคนละข้างคำคำคลองก็มาอยู่ แต่ไปอยู่แกสี่ปีศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์สิบ
ครับ
สิบเสร็จอาตมากลับมาที่ชลบุรี
ครับ
พอสิบสิบสอง ย้อนกลับไปหาแกอีก แกมาอยู่แล้ว
ครับ
แกกลับไปเขมร ไปแล้วก็มาก็ข้ามไปตอนแรกข้ามไปบึงตะกวนไปถามเขาเทศบึงตะกวนก็ไม่เจอแกแล้วไปลองเวงก็ไม่เจอแกไปศรีโสพลก็ไม่เจอแก
ครับ
แล้วก็ไปที่เขาก็เลนแล้วไปเจอหลวงปู่หงก่อน
ครับ
เจอปู่หงปู่ธรรมรังสี
ครับ
แล้วหลวงปู่ขาว แล้วก็หลวงปู่สวงอยู่กันสามองค์
ครับ
อยู่ที่เขาก็เลนน่ะ
ครับ
นั่นแหละก็ไปอยู่ได้สิบกว่าวันไปหาแกไปนั่งไปนอนเล่นอยู่แกได้สิบกว่าวันเสร็จแล้วก็หลวงปู่สวงแกไปได้อยู่แกก็ออกไปแล้วไปตามเจอแกที่บ้านแกบ้านแกก็อยู่โคกตะแบงเรียกบ้านโคกตะแบง
ครับ
มาก็เดินไปไปหาไปตามแกไปถามนะหมู่บ้านอันนี้บ้านหลวงพ่อสวงพี่น้องเขาแต่ไม่มีใครอยู่แล้ว
ครับ
ว่างี้มีตาแกตาชื่อตาอะไรเรียกตาเมาะตาเมาะอยู่ตอนนั้นตอนนั้นชื่อตาเมาะ อยู่บ้านตายายสองคนไปถามแกรู้จักไอ้สวงรู้จักดีบอกเนี่ย
ครับ
แต่ว่า
ครับ
เมื่อก่อนเขาไม่ได้เป็นพระเนี่ยเขานุ่งขาวห่มขาวเขาว่าตาสวงตายไปนานแล้ว จะบอก
ครับ
หายไปสาบสูญไปไปมาก็ว่าตายจนเขาเผาศพเท่าไรแล้วเขาว่างั้นน่ะแกแกเล่าให้ฟังนะ แล้วก็ ว่าเอ๊ะ อยู่ดีๆแกก็มาอีก
ครับ
เออมาบวชเป็นพระเป็นอะไร แล้วอาตมาก็มาตั้งแต่นั้นมาอาตมาก็ไม่เคยสนใจเลยกลับมาอยู่ชลบุรีเลยจน ปีสามหกนี่แหละ
ครับ
มากลับไปย้อนไปบวช
ครับ
ไปบวชที่สุรินทร์บวชปุ๊บเจอแกเลยว่าแก ได้ข่าวว่าหลวงปู่สวงมาที่ละล่ม
ครับ
อยู่บ้านละไซ มาก็ไป บวชได้อาทิตย์ว่าแล้วก็ไปเลยไปหาว่าจริงหรือเปล่าว่าหลวงปู่สวงมันมาอยู่บ้านนี้ อายุขนาด นาทีไปเจอนะ ไม่จะมีชีวิตอยู่หรอก
ครับ
พูดถึงนี้ก็จะตายไปแล้วหรอก
ครับ
แกอายุเจ็ดแปดสิบเก้าสิบดูแล้วรูปร่างแกอยู่งั้นแหละ
ครับ
ก็ไปไปจะเอา เอ๊ะพูดจริงๆอยู่มานั่งอยู่ในเครในต้นโคนต้นไม้ท้องนา
ครับ
บ้านอารมณ์ ไปดูไปก็กล่าวกล่าวแกก็จับขาแก จะจะดูตีนแกว่าจำได้ตีนแกในกุดนะตรงนี้ว่านิ้วเนี่ยตรงเนี้ยกุด
ครับ ครับ
จำได้ตั้งแต่เคยไปนวดไปบีบให้แกตั้งแต่สมัยตอนแกเป็นพระนะ
อืม ครับ
ถามอ้าวหลวงปู่สวงจริงเหรอแกก็บอกเออ แกก็พูดงั้นไม่ได้ตอบอะไรมากมายหรอก ทำผู้อยู่ไงอะไรไงเออแกก็มาอยู่เงี้ยแกพูดค่อย
ครับ
พูดบางทีบางครั้งไม่ค่อยยินเรา
ครับ
ไม่ใช่ว่าถามคำพูดคำอะไรคำเลย
ครับ
แล้วขอคนนั้นก็ขอเขาก็ไปเยอะเหมือนกันเนี่ยญาติโยมอ่ะ ไปไปขอหวยแก
ครับ
แกก็ให้หวยถูกก็ถูกตรงนั้นเยอะมีคนที่อุบลเป็นตะแกเป็นผู้หญิงอุบลอ่ะ
ครับ
แกจับเสื้อบางแกเอาปากกาเมจิขีดตรงนมแกขีดเบอร์แกถูกจนโอ้ยถูกเอาเงินมาถวายแกที่ละแสนสองแสนที่ละหมื่นสองหมื่น
ครับ
มานะนั่งตรงนั้นแกบางทีเอาเงินเผาบ้าง
ครับ
บางทีเอาไปโรยตามหมู่บ้านบ้าง แต่ไม่รู้เอาเงินจากไหนก็ไม่มีตรงนี้มองมาดูมองไม่รู้จับไม่ได้
ครับ
การแกทำแบบนี้จับไม่ได้มาจับไม่ได้เลยแต่ละอยู่สี่ปีตั้งสมัยที่แกยังไม่เป็นพระ
ตอน
บางทีแกนุ่งผ้า
ครับ
ไม่รู้ว่าผ้าจากไหนมาทั้งเต้นในในกฎแกนะกฎสีขาวนะไม่มีผ้าหรอก
อืม
อ่าและจีวรอ่ะจะเอาไปไหนถ้าบิณฑบาตตามหมู่บ้านอ่ะเขาทางหมู่บ้านเขาบอกเดินไปไกลเดินไปกิโลสองกิโลนะเดินออกจากป่า
ครับ ครับ